พอดีพี่น้องเพิ่น เอฟซีเพิ่นถามหาอยากได้งัวราคาพอฟัง อันนี้เป็นแม่สาว เบอร์ลึงมีเด้นี่ ราคาจังได๋ก่อ
ราคา 6,800
6,800 บาท อ้าว บ่ต่ำ 5,000 ก็พอซื้อเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง ตัวเมีย ก็ต่อเพิ่นลางเทื่อก็จักว่าก็สิต่ำอยู่บ่จัก
บ่ถืกใจต่ำ
บ่ถืกใจต่ำพุ่นแหละ บ่เคี้ยวเอื้อง มันมีปัญหาเพิ่นว่า มันจ่อยพี่น้อง มันก็จังซี่ล่ะ บ่เคี้ยวเอื้องมันป่วยเพิ่นว่า มันก็คือของเพิ่นว่าเนี่ยมันจ่อย สังเกตเบิ่งง่ายๆ งัวคอกนี่มันบ่เคี้ยวเอื้อง
ครับ
งัวปกติมันเคี้ยวตลอดเด้นั่น นั่น นั่น งัวปกติมันเคี้ยวเอื้องเด้พี่น้อง นี่ งัวปกติงัวบ่มีปัญหามันเคี้ยวเอื้องนั่น เบิ่งต้นนี้ก็ได้ แม่นจ่อยมันก็เคี้ยวเอื้องเด้พี่น้อง งัวพี่น้องสังเกตงัว นั่น แม่นจ่อยเฮาได้มันก็เคี้ยวเอื้อง ถ้าบ่เคี้ยวเอื้องถือว่าผิดปกติ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง เช้าวันเสาร์ที่ 18 พฤศจิกายน ตลาดนัดโคกระบือแยกการช่าง กันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง มาอัปเดตราคาวัวกันครับพี่น้อง
มีชีวิตชีวา ปวดหัวมึนงง
ช่วงนี้
ย้ายไปข้างขวา
นายฮ้อยเขาหน่อยพี่น้อง หน้าเก็บเกี่ยว
เป็นไซนัส ให้ใช้นิ้วแตะน้ำมัน
งัวก็พอได้ซื้อได้ขาย พาพี่น้องไปอัปเดตราคาเบิ่ง มันสิเป็นจังได๋มื้อนี้ เปิดหัวด้วยพ่อพันธุ์ชาโลเล่พี่น้อง แบบใหญ่ เมตรเท่าไหร่ 40 เท่าไหร่ความสูง
น้าผู้สวย
เมตร 40 กว่าบ่ โอ้ ราคาได้นี่
ตั้งไว้ 70 ครับ
ตั้งราคาไว้ 70,000 โอ้ หนังสวย มันบ่เฒ่าโพดหรอบ่ กำลังดี กำลังดี โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ งามแฮง 70,000 ทางหน้าเพิ่นก่อน งามขนาดเลยพี่น้อง ใครจะได้พ่อพันธุ์แข้งขาบ่มีตำหนิพ่อแนว ผสมดี เราว่า เปิดไว้ 70,000 มีเบอร์โทรติดต่อไปบ่ เบอร์โทรติดต่อ ฮะ
08
08
563
563
48322
48322 พิกัดอยู่อำเภอใด
กันทรารมย์ครับ
อ้าว กันทรารมย์ โอ้ สูงใหญ่ ยาว งาม สีได้ 17,500 ท้อง7 เดือนห่วย เขาหาจะง้อบ่ฮอดหมื่นได้เว้ยง้อแม่ม่าน หนังดีพี่น้องง้อตัวนี้แม่ม่านจักลูกล่ะหน้าคืออ่อนๆยังอ่อนแน่อยู่
ลูกที่สามนี่
ตัวที่3กำลังเดินทางเม็ด20 กว่าๆพี่น้องพระจากได้ง้อแม่ท้องท้อง7 เดือน ไทย แต่ว่ามีเรื่องรับประกันล่าท้องไงป่ะนี่ สีได้ได้พี่น้อง 17,000แล้วว่าเครื่องก็ได้งัวไทยอยู่เครื่องได้สีได้ เม็ด20 กว่าๆท้อง7 เดือนบ้านๆเท่านี้แหละเนาะ
สมดีอยู่แต่ว่ามีเขาเอาไป
โอ้เขาก็สมดีอยู่ เขาสมหลอดพุ่นที่สุด
สมหลอด
โอ้ เอาสมหลอดได้พี่น้องนี่ ว่า พอแตงโมโอเคยังเต็มเบิด 17,000อยากได้เนาะ
ต่อได้อยู่ต่อได้อยู่
ตัวได้อยู่ ตัวได้เติบหนึ่งอยู่ดอกอ้าวพระอยากได้ไปเลี้ยง เมื่อนั้นพี่น้อง FC งวดให้เพิ่นขายก่อน งวดฝูงเพิ่น20,000 กว่าบาท นี่บ่แม่นยังแม่สาวบ่แม่หนึ่ง เบิ่งแม่สาวนี่อีกนำ อ้าวเบิ่งแม่สาวนี่อีกนำคนยองๆมันหนาว เม็ด20 กว่าๆตัวนี้ก็ สาวน้อย มีมือมีเรื่อง เครื่องเป็นอย่างไร เครื่องในเฮือนในตัวนี้ก็เลย เอาหน่วยก้านดีพี่น้องตัวนี้ยาวดีอยู่หักจอยซื่อๆตำหนิพร้อมราคา
13,000ครับผมต่อได้
เอา13,000ต่อได้อ้าวได้รุ่นอยู่ได้ตัวนี้ 13,000ขายอีนี้ก็10 กว่าร้อยนี่ละ16 17 ร้อยนี่ละพี่น้องพระจากได้นี่ต่อมังรถประมาณนี้ราคาบ่หนาเกินนี่ดอกเบิ่งล่ะ
ต่อได้ต่อได้
ของพอแตงโม เบอร์โทรไว้เฮา
083
083
708
708
8705
8705วัวสวยวัวสวยงัวงามพี่น้อง เม็ด40 กว่าความสูง40ไปหลายเติบ เอ้มัน ทับตัวไหนมันตัวไหนห่วยห่วยห่วยแห้งเพิ่นนี่ ทับตัวไหนมา ประกันเนี่ยเขาหรอบ่
กันอยู่ครับ
โอ้มันคือหุ่นแหงว่ะฮิวโก้ ฮิวโก้ฮิวโก้ ทั้งสูงทั้งยาวสีก็ได้แต่ว่าหุ่นซะเหลือเกินมันขึ้นฮอดตัวใดหนอฮอดหมูมันบ่
บ่แค่บ่แค่ประกัน
บ่มันขึ้นฮอดหมูมัน
มันกินฮอดหมู
เรื่องงามโอ้สีงามราคา
58,000ครับ
58,000ห้อยเราว่าพ่อฟังอยู่ตัวนี้
ประมาณ7 เดือนแล้ว
มัน7 เดือน 58,000
ตรวจท้องเลย
งัวมันจะทั้งไหนนี่
น่ากระแซงครับเดียดครับเดียด
ห้องพ่อฟังห้องพ่อฟังอยู่ห้องพ่อฟังอยู่ จักโลกจักน้องแล้วเนาะ
ว่าลูกแรกครับ
ลูกแรกลูกแรก
ห้องสาว
โอ้ ก็ทอดลูกเพื่อนพุ่น ปล่อยมันยังมาเบอร์โทรไว้เบอร์โทรไว้
87ครับ
087
961
961
6517ครับ
651 651ย่อ
6517ครับ
6517มันมาอยู่ซื่อๆพี่น้อง
50,000 กว่าครับ
ท้อง 7 เดือนท้องหิ้วโก้50,000กว่ากันน่าต่อเราอยู่
หน้าต่ออยู่เนาะ
น่าต่อแล้วเนาะตัวบางใหญ่50,000กว่า ประกันท้องเนาะ
เอ้ตะกี้ก็ว่าแสนเนี่ย
แม่นความเล่า
ไปเราซื้อเลยบ่
อ้าวเบิ่งงัวพ่อปองอีกจักบาทก่อน ไม่ลูกว่ะ
แม่ลูกแม่ครับ
อ้าวลูกตัวเมีย
ครับผม
ลูกสาวบือเรื่องงาม
แม่นครับ
เม็ด20แล้วลูกเพิ่น
ครับ
เครื่องมันยังได้ลูกเพิ่นน่ะ
เครื่องดำครับ
เครื่องดำหาง
เครื่อง
ใส่ได้
ดำได้หมดครับ
ใส่หลายบ่ได้เด้อโอ้แต่ว่าหูกระทบเนาะ
ครับ สายกระทบครับ
ใส่กระทบ แต่ว่าแม่เพิ่นบ่กระทบ
ครับ
แม่จักจอยจักกะน้อยเม็ด30น่าจะได้ มือลึงมือลึงใส่ได้
130 บวกอยู่ดอกครับ
เครื่อง เครื่องใดเครื่องใดแม่เพิ่นบ่กระทบเด้อพี่น้อง ราคาจังได
38,500
38,500ลูกสาวอ้าวพอได้มัก ว่าพอกล่อง ออกกระทบหน่อยนึงอ้าว พอได้มักพอได้มักจักลูกเลยเหรอ
พวกลูกสองครับ
อ้าวลูกสองแม่ยังท้องว่างอยู่เด้เนาะ
แม่นครับ
อ้าวแม่ยังท้องว่างอ้าวพอได้มักพอได้กว่า30,000
38,000ครับ
ราคาห้องไว้ต่อรองได้อ้าวเบอร์โทรไว้น้ำอีก
ครับ 087ครับ878 2344ครับ
อ้าว เอาแล้ว
เดี๋ยวมัน1500
แม่นนี่เหรอง่วงมันก็ลอยน่ะมันบ่จอยได้ง่วงตัวนี้ เพิ่นให้รอด
1500
เพิ่นพันอยู่ดอกให้เพิ่นไปเท่าได้ดอกเอ้าใช่แล้วงดตัวแม่เบิดล่ะบ่
ตัวแม่ครับผม ตัวหนึ่งขายไปแล้ว
ตัวนี้หมื่นเท่าไดตัวนี้ ตัวนี้หมื่นเท่าไดตัวนี้
ตัวนี้17,500
17,500แม่สาวแข้งขาดีพี่น้องว่าพอโอ้ยงัวพอนี่เดี๋ยว โอ้ขา
ตัวนี้6,000ซื่อ
ใส่
ๆตัวนี้6,000บ่ถึงหมื่นเลย
ก็ว่าได้อยู่ดอกบ่ทันได้ขาย ว่าได้อยู่บ่ทันได้ขาย ถ้าแม่นข่อยขายก็ขาย1,500ข่อยเบิ่งว่า เอา17,000งามอยู่เด้อพี่น้องตัวนี้ แม่สาวเบอร์เรื่องงามใส่แม่ใหญ่ขึ้นมาอีกเด้ ใส่แม่ใหญ่เพิ่นเด้นั่นบ่ ตัวนี้ขึ้นฮอด ตัวนี้ขึ้นมาฮอดสองอยู่บ่ตัวนี้ คิดว่าเดี๋ยวเบิ่งมันคิดว่าสิขึ้นมาหลักสองสะดอก อ้าวสูงเมตร30ตัวนี้บื้อลึงก็ใส่ได้เครื่องได้ห้างได้ 22,000ก็ใส่ เมตร30กว่าๆก็ถือว่าพอใส่อยู่พี่น้อง ดีงามอยู่ ขยับขึ้นมาหน่อยนึงเด้อพี่น้อง ราคางัว เอฟซีทางบ้านเพิ่น
35,000 ฮ้อง
พี่น้องเอฟซีเพิ่นถามทางบ้านกัน ราคานี่ มื้อนี้ก็ถือว่าขยับเติบละ ราคางัว แต่ว่าเพิ่นฮ้องได้ขยับ แต่เพิ่นขายบ่ทันได้ฮู้ <laughs> เบอร์โทรไปคือเก่าเฮา
จ้า 066 059 4416 จ้า
โดยรวมก็ดีอยู่ตัวนี้ งามอยู่ พอดีพี่น้องเพิ่น เอฟซีเพิ่นถามหาอยากได้งัวราคาพอฟัง อันนี้เป็นแม่สาว เบอร์ลึงมีเด้นี่ ราคาจังได๋ก่อ
ราคา 6,800
6,800 บาท อ้าว บ่ต่ำ 5,000 ก็พอซื้อเพิ่นอยู่ดอกพี่น้อง ตัวเมีย ก็ต่อเพิ่นลางเทื่อก็จักว่าก็สิต่ำอยู่บ่จัก
บ่ถืกใจต่ำ
บ่ถืกใจต่ำพุ่นแหละเพิ่นเอา
แถมหมดเจ้าของ
ผู้บ่าวซื้อแฮงให้หลายบ่ นั่น ว่าได้รุ่นอยู่ เอ้า พี่น้องเพิ่น เอฟซีเพิ่นทักมา เพิ่นอยากซื้อเป็นของขวัญให้ลูกสาวเพิ่น โอ้ ลูกเพิ่น เพิ่นจักลูกหยังดอกแหละ ตัวนี้ก็ได้รุ่นอยู่เม็ด เกือบเม็ดอยู่บ่
ได้
เออ มือเรื่องได้ ตัวเมีย 6,800 เพิ่นฮ้องไว้ แต่ตำหนิมันมีหยังอยู่บ่
บ่มีตำหนิหยังจ้ะ รับประกันตำหนิ
ตัวนี้คือสิบ่ฮ้องหากินนมดอกเนาะ ปานมแล้วล่ะเนาะ บ่ถืกใจลดให้หลายเติบเพิ่นว่า 6,800 บาท อยากได้กระทั่งจองนี่ล่ะ ราคาต่ำ 5,000 เจ้านี่ล่ะ มีเจ้าเดียวล่ะ ต่ำ 2,000 ก็มี เบอร์โทรไว้เฮา
093 397 2246 ครับ
มื้ออื่นเบิ่งอีกอยู่ตลาดวารินเนาะ ถ้ามีก็สิเอาไปอีก งามเลยตัวนี้ ตัวเมียพร้อม แม่โบดใหญ่พี่น้อง เพิ่นให้ 25 เสี่ยว 29 ใหญ่อีหลีพุ่นล่ะ เมตร 40 กว่าๆ โบดครบเครื่อง มีพี่น้องคอมเมนต์มา ลาวว่าลาวซื้องัวโบดได้ลูกมาบ่ได้แดงจักเทื่อ ได้แต่ตัวขาว จักโบดแนวใดลาวว่า มันแม่นอยู่บ่ ฮะ ก็จังว่าจังซั่นแหล้ว บัดเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นคือว่าอีกแนวหนึ่ง นี่พี่น้องโบด ลูกมามันก็แดงอยู่เด้ล่ะนี่ ว่าแม่นลูกเทียมนี่ลูกแท้เด้เนี่ยเนาะ ลางคนมันสิว่าลูกเทียมเด้นี่เนาะ
แม่น นี่ล่ะลูกแท้มากินนมเพิ่นดอก
เด้อพี่น้องโบด ลูกออกมาของเพิ่นแดง พี่น้องคอมเมนต์มา เอฟซีคอมเมนต์มา เพิ่นว่าได้แต่ลูกออกมา มีแต่สีขาวเพิ่นว่า มันโบดแนวใดเพิ่นว่า
โบดแนวใด
เออ จักสิว่าจังได๋นำแหล้วเนาะ แม่ลูกว่าจังได๋เกาะ
29,000 ครับ
29,000 สองตัว
รับประกันตำหนิ
จักลูกแล้วแม่มัน
ลูกสองครับ
ลูกที่สอง ยังว่างอยู่
ว่าง
ท้องยังว่าง
ครับผม
หลอดบ่นี่
ฮะ
ลูกหลอดบ่นี่
หลอดครับผม
หลอดแล้ว โบดสมหยังก็ได้
จักแล้วเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่าออกมามีแต่ลูกขาวบ่ได้แดงนะเขาจักเทื่อเพิ่นว่า อยากได้ 29,000 อ้าว เบอร์โทรไว้
095
095
070
070
6917
6917 พิกัดอยู่ทางใด
พิกัดเดชอุดมครับ
อ้าว เดชอุดม ถืกใจส่งถึงที่
ครับผม ส่งฟรี
ทั้งไง
อำเภอเดช
ทั้งไง ทั้งยาว ทั้งสูง เอา เขาให้ 37,500 เจ้าของสิเอา 40,000 พุ้นติซั่นน่ะ
เจ้าของสิเอา 8,500
มันใกล้ มันสิกันบ่หลาย ที่ไหนกันล่ะตัว ใช่ล่ะ ผู้ใดล่ะสิให้เพิ่นมาเอา
เพิ่นย่างไปพุ้นแล้ว
โอ้ย
ขาดหน่อยอยู่ ลูกแม่เนาะ มันก็ยังขาดทุนอยู่นี่ล่ะ
ข่อยให้ยับใส่กันแล้ว คันข่อยบ่อยู่นำซื่อๆ เด้อว่าหั่น
แม่น เราหนีไปทางไหน
มาให้พ่อใหญ่เราสัมภาษณ์
แม่บักงามหนึ่ง ชาโลเล่ พี่น้องมาจากไหน ลูกสาว อย่างสวยเลย แม่ โอ้ย ยาว 3 เมตรกว่าพุ้น
ลูกแรก
ลูกแรกพร้อม สะพอละว่าส่งที่คือเม็ด ห้วย น่าจะ 40 น่าจะถึง งาม พี่น้อง แม่เล่ตัวนี้ คันไปผสมพ่อพันธุ์พ่อที่ทายที่แรกนี่ลูกออกมานี่ โอ้ย สุดยอด ตัวนี้สมหยัง สมบีดมาบ่
อันนั้น บักปีศาจแดงเด้นี่ มีใบพร้อม
โอ้ เพิ่นผสมบราห์มันปีศาจแดงออกมา มันก็เป็นเล่มันก็แบบงามนี่แหละพี่น้อง เพิ่นมีบือมีลึง หางแบบใหญ่ เม็ดหนึ่งได้แต่ลูกเพิ่นนั่น มีใบมีหลอดพร้อม สมพอว่า สมพอเราฮ้องราคานี่ ปกติงัวเขาบ่ได้ฮ้องแพง
เดี๋ยวข่อยไปเฮ็ดเองก็ได้
มันสดเนาะ ลูกแรกเนาะ บ่จ่อย งามของเรา 30,000 เท่าเดียวก็สิเอาอีหลี
38,500
38,500 เอาพี่น้องไปสนใจหัวจุกหัวโล้นธรรมชาติ
เยอะแยะเลย
งามเบิดซุแนว หางกับพุ่น ได้ขนาดเลย
หางกัวดัวลึก
โอ้ งามของเขาอยู่ อ้าว ลูกสาวปีศาจแดง มีใบมีหลอด 38,000 เราสิเอาแล้วบ่ แต่เขาให้เราละ 7,500 แล้วล่ะเนาะ เอาเบอร์โทรไปเบิ่งกันอ่ะ 085 872
4853
4853 พิกัดอยู่ทางไหนนี่
สำโรงครับ
สำโรง โอ้ งามของเรา มื้อนี้คือหวานแหววแท้มื้อนี้ นายฮ้อยสาวนี่คือหวานแหววแท้มื้อนี้ แบบว่าสีเสื้อ บ่ได้ถ่ายคน บ่ได้งวดได้ถ่ายคน
อย่าถ่ายแต่ข่อยหลาย
โอ้
เอาแน่นี่ 22 พี่น้อง
22,000
22,000 ต่อได้
เทิงสูงเทิงยาว สูงกว่าเจ้าของงัว
สูงยาวเขาดี หนังหนา
โอ้ย บือลึงสุดยอด เครื่องได้อยู่เด้เนาะ
ได้
ได้เบิดซุแนว แต่สีบ่ได้ซื่อๆ งามอยู่ของเราอยู่ 22,000 อยากได้ซื่อๆ โอ้ย พี่น้องเพิ่นก็บ่ถาม อย่างมันแพงมันถืกเด้นี่
มันถืกเด้นี่ มาต่อลบมา
ต่อแล้วเอาฮอด 20,000 อยู่บ่ คันแม่นเพิ่นต่อแล้ว รอดได้เพิ่นอยู่บ่ โอ้ เทิร์นให้จักหน่อยเนาะ เอาพี่น้องเขาจักได้นี่ แม่งามใหญ่แม่งามเด้ ประมาณเท่ ขอบหูดำปิดแข้งขาใหญ่ โอ้ ดี รวมดีเบิดซุแนวนั่นล่ะ อยากได้ 22,000 ห่วย จังไดวะ เบอร์โทรไปคือเก่าซั่นน่ะ
085
085
305
305
8849
8849 มันนำใส่เสื้อแดงมานี่บ่หนอ เอ๊ะ บ้านี่
ของแท้ครับ
โอ้ย เอาไปเอามาไปจกมาจนได้
ไปแล้วก็มาเอาหนึ่งกัน
เออ แม่แยกลูกอีกแล้ว
แม่แยกลูก
เม็ด 40 กว่าอีกคือเก่า
ลูกสามโต ประมาณ แต่เพิ่นว่าลูกสอง แต่ผมว่าสาม
เออ เบิ่งกันเขามัน อ้าว ราคาจังได๋ก็บัด
17,500 ครับ
17,500 บาท เครื่องได้
เครื่องได้
ของเจ้า 14,000
ต่อเอาแล้วหม่องหั่น บ่ฮู้นำได้หม่องต่อเอา เออ
ตัวนี้ส่งฟรี 100 โล
ส่งฟรี 100 กิโล อาศัยว่ามันถืก แต่ว่าแม่ใหญ่แม่งัวนี่พี่น้องนี่ ตัวนี้บ่จ่อยปานใดเด้อ ใส่ได้อยู่หนังใส่ได้ เออ อ้าว
กินหัวลูกเพิ่นอยู่
ประกัน
ประกันทุกอย่างครับ
ส่ง 100 โล
100 โล
แบบบ่มีข้อแม้เลย
แม่นครับ
บ่ตรงปกคืนเงิน
แม่นครับ
อ้าว เบอร์โทรไปคือเก่าเฮา
084 940 7942 ครับ กินหญ้าเก่งพร้อมเนี่ย
นั่น
หญ้าในสนาม
จังซี่ก็ จังซี่ก็ยังเล่มอยู่เหรอ
ครับ บ่ต้องย้าน
บ่ปานใดบ่มื้อนี้
มีเจ้าของ
ไส มีเจ้าของหมดตัวนั้น
นี่แหละ
มันเป็นหยังมื้อนี้ มันคือจังบ่เห็นขยับขยายงัวเลยมื้อนี้ ยังคือเก่าก็สิว่าน่ะ เด้ใหญ่ เอาฮอด 30,000 เท่าใดตัวนี้
34,000 นั่นแหละ
คิดว่างัว 30,000 อยู่ก็ 34,000 อยากได้ เม็ด 40 ให้อยากเอางัวเข้าคอกไว้ถ้าขายสงกรานต์พี่น้อง ขายปีใหม่มันบ่ทันดอก ใหญ่ของลาว เม็ด 40 ได้ยาว ได้แก่ ได้สูง
เรื่องเล็บเรื่องหยังบ่ต้องห่วง
ได้เบิดซุแนว เอาไปคุมฝูงเป็นพ่อพันธุ์ก็ยังได้
แม่น
34,000 อยากได้ซื่อๆดอก
เออ
โอ้ หน้าตาเป็นตากินอาหารเก่งเว้ย
เออ
พันได้กินหยังมานี่
เออ กำลังให้กินได้ 3 มื้อก็เลยเอามา
เออ มาลองมาเช็คราคา
มาเช็คราคาเบิ่ง
เขาให้สามเท่าใดแล้ว
เขาให้ 338 บอกก็ซื่อๆ
เออ
ครับ เอา คันบ่ได้ทำนั่นก็คือบอล คันบอกไปในนี่ก็เอา 33,500 ก็ขายผมไป
เอา
นี่แหละ
ไผอยากได้ ไผอยากได้ ใส่มันมีหลายตัวมายัง มาอีกอยู่บ่
บ่
โอ้ เอา สายเล่ สายเล่ ไผอยากได้ไปเข้าคอก เบอร์โทร เบอร์โทร
เออ 080 216 2770
พิกัดอยู่ทางใด
พิกัดอยู่ขุนหาญครับ
อ้าว ขุนหาญ ขุนหาญ โอ้ เขาท่าอยู่ สามกว่าอยู่แล้วละในสายตานั่น 6,500 แม่งัวนี่นี่เนาะ
แม่งัวละ
แต่ว่ากะเฒ่าแน่จักหน่อย
บ่เฒ่าใด
บ่เฒ่าบ่ แข้วยังหมด
ยังเบิด เต็ม แต่แข้วเทิงบ่มีแล้วครับ
จักลูกแล้ว
สามลูก
สามลูก มันคือเฒ่าซื่อๆ
ครับ
มันจ่อยแล้วกว่ามันนั่น หญ้าอึด 6,000 ซื่อๆ นี่
6,000 ซื่อๆ 6,500
ต่อแล้วก็สิบ่ฮอด 6,000
บ่
มันก็อีหลีแล้ว ต่อแล้วเนาะ ต่อเอาแล้วเนาะ จากมันสิเป็นราคาเท่าไหร่ก็ต่อเบิ่งตัวเนาะ เออ เว้าไปเลย บ่ได้นั่นเขาบอกไปเลยเนาะ แม่เล่ม่านนี่เด้ ของไผนี่
แล้ว
ม่านร้านจังนี่ จังซี่ ม่านแล้วแนวนี่
ม่านแล้ว
ตัวนี้ก็เกือบเมตร 40 สูง โครงสร้างเป๊ะเลยตัวนี้ จักเดือนแล้วมันม่าน ประกันเนาะ ประกัน ราคา 24,500 บาท โอ้ หางงามงัวเล่ตัวนี้ หางจูขี้ดินกักเลย เพิ่นเฒ่าไปได้ เพิ่นได้จักลูกแล้ว เพิ่นได้จักลูกแล้วฮะ
ลูกสาม
ลูกสามบ่ งามอยู่ แต่งัวเขตนี่จักจ่อยจักหน่อยมันอึดหญ้าเนาะ หญ้าบ่ค่อยมีปานใด โอ้ เบอร์โทรไปกันนะ เบอร์โทรไปกันนะ ของไผ เจ้าของเบอร์นำไผ เจ้านี่แหละเนาะ
ครับ
มาเบอร์โทรไว้ เบอร์ไหน
0944
0944
197
197
342
342 โอ้ย มันบ่ฮอด 6,000 แล้ว คันต่อแล้ว ต่อเบิ่งเด้อพี่น้อง ไผจักได้ไปเลี้ยงไว้ แม่งัวเด้น่ะ ก็แม่น
19,000
ตัวนี้ก็บ่เคี้ยวได้ล่ะ
โอ้ย ผมนั่งดูมันอยู่ แล้วแต่คนชอบ
มันผิดปกติ
ไม่รู้ ไม่รู้
อันนี้เคี้ยวแล้ว เคี้ยวแล้ว เคี้ยว บ่เคี้ยวอีหลีไป อื่นน้ำลายแล้วก็แล้ว งัวใส่เลือดหลาย มันเป็นหยังคันบ่เคี้ยว มันมีปัญหาบ่ มันไม่สบายบ่ มันไม่สบายแหละแต่ก็ว่า
ไม่ชอบเราก็ไม่ต่อ
โอ้ย ขามันคือใหญ่ครับ จักบาท
ฮ้อง 19,500
19,500 บาท งัวอันนี้มัน 20,000 กว่าพันเด้แต่เก่า
ครับ แต่กี้ผมให้เพิ่น 25,000 เพิ่นบ่ขาย
โอ้โอ้
ครับ ตอนนี้บัดว่ามันจ่อยเขาให้ผมไปซื้อ
โอ้ ครับ มันจ่อย มันจ่อย
ครับ งัวมันเต็มโครงสร้างตามคุณมันก็เกือบ 30,000
โอ้ย คักแฮงงัวตัวนี้
จ่อยลง เจ้าของเขาเล่นหมอลำไปเรื่อย ตอนนี้บ่มีเวลาเบิ่ง เลี้ยงสัตว์
ก็บ่มีเวลาดูแล
นี่ขี้หยังมันหลุดหล่นออก บ่แม่นหยัง เขากำลังปล่อยได้หว่าง 2 อาทิตย์ มันก็เลยเบิ่งเหลื่อมๆ เลย
หายากเลยพี่น้อง งัวราคานี่ งัวเล่พุ้นน่ะ หางมัน มันจ่อยมันก็เรื่องปกติแล้ว มันก็บ่เคี้ยวเอื้องแล้ว มันบ่ได้กินหยังเท่าใดเนาะ มันยังพอได้นี่เนาะ ผู้เพิ่นสัตว์กรณีเพิ่นก็ย้าน เอาเบอร์โทรไว้กันนะ คันผู้ใดหาอยากเอาไปเลี้ยงนั่น
085 ครับ 676 1021 ครับ
พิกัดอยู่ทางใด
ภูสิงห์ครับ
เพิ่นว่ามันบ่เคี้ยวเอื้องบ่ เพิ่นว่า ตัวนี้มันก็บ่เคี้ยวได้ล่ะ พูดถึงว่าเนาะ แม่นอยู่บ่
เคี้ยวอยู่แต่มันเคี้ยวบ่
มันงัวมันยังจ่อยเนาะ งัวมันบ่ทันสมบูรณ์
ตัวนี้ว่า 9,500
เพิ่นว่ามันบ่เคี้ยวเอื้อง มันมีปัญหาเพิ่นว่า มันจ่อยพี่น้อง มันก็จังซี่ล่ะ บ่เคี้ยวเอื้องมันป่วยเพิ่นว่า มันก็คือของเพิ่นว่าเนี่ยมันจ่อย
มันสิลงนี่เด้
งัวเจ้าซื้อมานี่ ลาวคือสิบ่อยู่บ้านจักเทื่อ คือว่าอีหลีเนาะ หมื่นพันมันก็จ่อยเนาะ งัวมัน
ครับ
โอ้ย บ่ได้กินหยังเว้ย
งัวเขาเลี้ยงทั้งคอก
ลาวขายออกพี่น้อง เจ้าเดียวกันละหมื่นพัน
ง่ายๆ ซ้ำเขาเป็นข้าราชการบ่เคยได้อยู่บ้าน งัวนี่วันก่อนมาผมให้เพิ่น 25,000 อีหลีเดียวนี่เพิ่นบ่
สังเกตเบิ่งง่ายๆ งัวคอกนี่มันบ่เคี้ยวเอื้อง
ครับ
งัวปกติมันเคี้ยวตลอดเด้นั่น นั่น
มันเคี้ยวน้อยๆ
นั่น งัวปกติมันเคี้ยวเอื้องเด้พี่น้อง นี่ งัวปกติงัวบ่มีปัญหามันเคี้ยวเอื้องนั่น เบิ่งตัวนี้ก็ได้ แม่นจ่อยมันก็เคี้ยวเอื้องเด้พี่น้อง งัวพี่น้องสังเกตงัวนั่น แม่นจ่อยเฮาได้มันก็เคี้ยวเอื้อง ถ้าบ่เคี้ยวเอื้องถือว่าผิดปกติ ระดับอาจารย์ใหญ่เพิ่นเบิ่งงัวนี่ ตัวนี้ก็เคี้ยวเอื้องเด้พี่น้อง นะ แต่ว่าตัวนี้มันบ่เคี้ยวบัด แกยืนเบิ่งเป็นชั่วโมงเลย แกว่ามันบ่เคี้ยวเอื้อง น่าจะมีปัญหาจักหน่อยหนึ่ง
แม่ยังอีเป็นบ่
เออ ขายให้มันฮอดจักพัน
10,300
โอ้ มันก็ได้หลายปานนั้น แต่คันได้ฮอดหมื่น ข้อยว่ามัน 7,000 หั่น ข้อยเบิ่ง
อ๋อ ครับ
โอ้ ก็ถือว่าขายได้ดีเติบอยู่
อ๋อ อันเนื้อมันได้หลายบาทอยู่
แม่นความเจ้าอยู่ดอก บ่เถียงดอกหม่องหั่น ขายงัวเขาก็อ่านเนื้อล่ะ แต่ว่าตัวนี้อ่านเลี้ยง
ตัวนี้อ่านเลี้ยง
เออ ชาโลเล่แม่ลูก
เออ
ผสมบราห์มันมาอีกแล้วแม่นี่ก็ได้
เออ ผสมบราห์มัน
เอาลูกชายพี่น้อง แต่ว่าแม่เพิ่นดีแฮง หนังหนา โอ้ หนังหนา หนังว่าหนังดีแฮง หนังเกลี้ยงดีแฮง รักได้นี่ ฮะ 23,000
สามบ่ขาย
ขาย 20,000 น้อย
22,000 ขาย
ๆ บ่ ข้อยขายให้ก็ได้ 1,500 ขาย คันมีผู้มาซื้อเดี๋ยวนี้
เออ นั่นนี่ขาย
เออ 1,500 ก็
1,500
เออ เพราะว่าข้อยเหลียวเบิ่งแล้ว ขาย
ไปฮอดบ้าน
บ่ขาย เออ แม่น เขาจะได้ไปเอาอยู่เฮือนได้ถืก
เออ ก็ไปอยู่เฮือนได้ถืก
เออ แม่นความลาว 20,000 ละ หลุด 20,000 บ่ได้
บ่ซื้อมาเชิญแล้ว
เออ เชิญพัน
เออ ซื้อมาพัน
วันนี้แม่ วันนี้แม่งัวนี่บัดนี้
แม่งัวนี่ 15,000 บ่ขาย ขาย 14,500
ขาย <laughs> โอ้ เท่านี้เป็น เว้าเป็นตาม่วน หากบ่มีคนมาซื้อของลาว อันนี้ก็ออกเล่จักหน่อยได้ยาวได้ หากจ่อยซื่อๆ
โอ้ย งัวกำลังออกคอก
โอ้ งัวทาง อยู่ทางไหนก็บ้าน
อยู่ขุขันธ์ ทางขุขันธ์
โอ้ย ปลูกหญ้าให้มันแหน่ งัวทางบ้านเจ้ามีตัวจ่อย
งัวคอก
อ้าว หมื่น ว่าหมื่นกว่าบาท แม่งัวนี่พี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ให้ลูกก็งาม หนังก็ใส่ได้ 20,000 ว่าได้เทิร์นพันเพิ่นขายให้ไปเอาอยู่เฮือนนั่น เออ 15 1600 แล้วก็ขาย แต่ว่า 1,000 บ่ได้แล้ว 1,000 บวกค่า
บ่ขายยังว่าสิขายสอง
บวกค่าน้ำมันมามื้อนี้มันก็กลายไป 1,500 มันก็กลายไปเลย มันก็ โอ้ย ซ้ำ
คันขายอยู่นี่ 1,500 ก็ขาย
เออ อยู่เฮือนก็
บ่ได้ขนเมือ
อยู่เฮือนก็คือเก่านั่นล่ะ ขนเมือเขาไปเอาอยู่เฮือน มีเบอร์โทรนำ ผู้ใดมีเบอร์โทรนี่
ฮะ
เบอร์ไหน
084
084
827
827
7017
8017 ตัวนี้แล้วคันว่าเพิ่นพอซื้อ หมื่นเท่าใดก็ 14,000 14,000 ก็ขาย
เออ
ไปแก่เอาได้ล่ะ บ่ไปส่ง บ่มีเงินเติมน้ำมันไปส่งแน่เนาะ
แล้วเติมน้ำมันเอาเอง
เนี่ยเราซื้อมา 20,000 พอซื้อ
บ่ขายยังวะ
เออ เอ้า แม่นี่ได้รุ่นแฮง หนังขนาดจ่อยหนังยัง ขนาดจ่อยหนังยังดีอยู่เนาะ แม่นบ่เจ้าว่า
ออกคอกเสียเอ้ย
แม่น แม่น แม่น
ออกคอกมานี่ได้ อยู่เฮือนเขายังขังคอกอยู่
โอ้ย